วัสดีครับ วันนี้เรามาทำ ใบเหลียงผัดไข่ นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ใบเหลียงมันจะเป็นใบแบบนี้นะครับ เราก็ต้องเอามาหั่นมันก่อนเพราะว่ามันใบใหญ่ กินเข้าไปตั้งใบนี้เรียบร้อย <laughs> นี่จะเปาะแต้วแต้วตายแล้ว ใบพวกนี้ ต้องหั่นก่อน หั่นธรรมดา หั่นให้มันชิ้นเล็กลงสักนิด ประมาณนี้ พอมันเวลาสุกแล้วมันจะเหี่ยวลงไปเลยนิดเดียวเอง วันนี้เจ๊ทำแบบไม่ลาว มาหั่นกระเทียมกันนะครับ มันต้องใช้กระเทียมกัน <laughs> อ่ะ มาจุดเตากัน ปั๊บ แป๊บติดแล้วนะครับ ใส่น้ำมันลงไป ฟับฟับฟับเจียวกระเทียม เจียวกระเทียมก่อนนะครับ ผลไม้
แม่ หอมนะเนี่ยกระเทียมเนี่ย
หอมไปเลย เมนู เจียวก่อนเจียวก่อน เดี๋ยวก็ใส่ไข่นะครับ ใส่น้อยไปมันก็เราไม่เห็นได้หรอกคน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  ใจเย็นๆ คนไข่ก่อน หอมจุ้ย อันนี้นะครับที่เราหั่นเล็กเดียวนะครับ ใบเหลียงผัดไข่ ใบเหลียงนะครับใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวมันไก่ เจียวเลยเดียวนี่ เอาโอเคลงไป ใส่ไปใส่มา หล่อนตา <laughs> เอาลงไป
กลิ่นมันหอมออกนะ
กินใบเหลียงเป็นแบบนี้นะครับกลิ่นมันจะหอมหอม ได้ดีแล้วเราปรุงรสนะครับ ใส่ผงปรุงรสนะครับ น้ำตาลตะกี้ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ เบาไฟสักนิด จัดจานนะครับ ผัดเสร็จก็เทลงมา ลงมา จัดจานนะครับ ป๊าบ มาก็ข้าวสวยหน่อย โอเค กินข้าวด้วยกันเลยครับ เริ่มได้เลย อร่อย เอาจอนจิ้มเล่ตี้ ป้านไม้วันนี้ทำเอง
รสชาติเป็นยังไง
สุดยอดเลย
ใบเหลียงเป็นไงรสชาติ
รสชาติมันจะหวานๆ มันๆ หอม ยิ่งกินยิ่งเพลิน ลองดูนะครับ คำใหญ่ๆ อร่อยเลยครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ
มันจะอารมณ์เหมือนประมาณผักหวานปะ
คนเคยกินผักหวานบ้านเนี่ย มันจะออกรสชาติประมาณนั้นแหละ แต่อันนี้มันได้เนื้อว่า เพราะใบมันใหญ่กว่า ร้อยเนาะ อาหารนี้คนใต้ก็รู้จักกันดีนะครับ ก็ทำกินเป็นอาหารพื้นบ้าน สำหรับคนภาคอื่นถ้าอีกินเนี่ยก็ใบเหลียงก็ซื้อที่แมคโครได้ แมคโครมี ซื้อมาก็ทำแบบนี้ ใส่ไม่ใช่กี่อย่างนี่ อร่อยเลยนะครับ อ่ะ คำสุดท้ายนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ